สวัสดีครับเพื่อนๆ สรุปผลการแข่งขันแบดมินตันอินโดนีเซียโอเพ่น 2023 เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน เป็นการแข่งรอบ 2 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล โพลุนุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่มืออันดับ 2 ของโลก ชนะเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซิน คู่มืออันดับ 10 ของโลกจากจีน 2-0 เกม 21-17 21-19 บาสกับปอป้อเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับเฟิงหยานเจอกับหงตงปิง คู่มืออันดับ 5 ของโลกจากจีน ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มืออันดับ 8 ของโลก เป็นฝ่ายชนะหมิวพรปวีช่อชูวงศ์มืออันดับ 11 ของโลก 2-0 เกม 21-13 และ 21-17 เมย์เข้าไปพบกับอากาเนะยามากุชิมืออันดับ 1 ของโลกจากญี่ปุ่น ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุลกับวิวลดาประจงใจ คู่มืออันดับ 8 ของโลก เป็นฝ่ายแพ้เลนามิยาอุระกับอายาโกะสุการาโมโตะ คู่มืออันดับ 17 ของโลกจากญี่ปุ่น 1-2 เกม 21-13 16-21 และ 18-21 มูนาเบญญาภากับอันนานันทการเอี่ยมสะอาด คู่มืออันดับ 11 ของโลก แพ้ให้กับมายุมัตสึโมโตะกับวากานะนางาฮาระ คู่มืออันดับ 9 ของโลกจากญี่ปุ่น 1-2 เกม 21-9 9-21 และ 12-21